สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ รักลูกควรมีขอบเขต ชาวเน็ตแนะหนึ่งจักรวาล พ่อกับลูกสาว แสดงความรักต้องมีขอบเขต กลายเป็นประเด็นเดือด จนถึงทำให้ติดแฮชแท็ก1จักรวาล ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitter หลังจากหนึ่งจักรวาล เสาธงยุติธรรม โปรดิวเซอร์ดนตรีชื่อดัง ที่ได้โพสต์วิดีโอลงบนอินสตาแกรมในขณะที่กำลังสอนลูกสาวเล่นเปียโน พร้อมระบุข้อความว่าหมั่นเขี้ยวจริงๆ ลูกรักของป๊า มินมิน ลูกสาวป๊าหนึ่งจักรวาล ขณะที่สังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์ภาพดังกล่าวที่มีการจับก้นและหน้าท้องของลูกสาวตนเอง ซึ่งหลายความเห็นแสดงว่าไม่เหมาะสม และตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำเช่นนี้เลยขอบเขตของการแสดงออกซึ่งความรักแบบพ่อลูกแล้วหรือไม่ อย่างไรก็ตาม แม้นักดนตรีชื่อดังจะออกมาขอโทษขอโพยเหล่าชาวเน็ต ก็ยังไม่ยอมจบการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน จนมียอดทวิต สูงลิบ เป็น 1 ล้านครั้งไปแล้ว ในขณะที่ใต้โพสต์ได้มีการแจงในอินสตาแกรมที่มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย อย่างเช่น ควรให้เกียรติและความเป็นส่วนตัวของลูกมากกว่านี้ คนเป็นพ่อควรมีขอบเขต ลูกก็คือลูกไม่ใช่ตุ๊กตา นึกจะจับจะบีบตรงไหนก็ได้ และที่สำคัญอย่าลืมลูกเป็นผู้หญิง แต่ไม่ว่าเพศไหนก็ไม่ควรที่จะโดนแบบนี้ และ ด้วยความหวังดีนะคะ เราไม่รู้ว่าเพราะความเอ็นดูหมั่นเคี้ยวในตัวลูกเลยทำแบบนั้น หรือคุณอาจจะชอบที่จะทำแบบนั้นด้วยหรือเปล่า เลยให้ทบทวนตัวเองและปรึกษาจิตแพทย์นะคะ ก่อนที่ลูกสาวจะโตไปมากกว่านี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ขอบคุณครับ